สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดูดวงชะตาโดยอาศัยผ่านไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดวันทั้ง 7 ประจำเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2564 วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ สวัสดีครับ คนวันอาทิตย์ เราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นมาให้เห็นบ้าง ในช่วงเดือนมีนาคม เริ่มต้นจากไพ่ใบแรกที่เห็นเป็นรูปดาวหรือเหรียญ ดาวหรือเหรียญหมายถึงเงินทรัพย์จะให้โชคลาภทางการเงิน ดาวหรือเหรียญที่เห็นนี้นับได้7เหรียญ2 3 4 5 6 7หมายถึงความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมในด้านการเงิน เลข7เป็นเลขนำโชคของยิปซี เราจะสังเกตเห็นว่าสัปดาห์หนึ่งเห็นไหมมี7วัน สีรุ้งก็มี7สี ตัวโน้ตดนตรีก็มี7ตัว เลข7จึงเป็นเลขแห่งความต้องการที่สมปรารถนา ก็ทายว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนมีนาคม ดวงกำลังขึ้น การเดินทางของชีวิตก็บอกความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม มีเกณฑ์ซื้อรถได้ซื้อบ้านได้ ส่วนมากเลข7นี้จะให้ความมั่นคงทางการเงิน คือสามารถตั้งตัวสร้างฐานะได้ จากประสบการณ์ที่ดูมาถ้าเป็นเหรียญเบอร์7ส่วนมากจะมีเกณฑ์ได้รถใหม่ป้ายแดง คนที่ได้ไพ่นี้ก็สามารถซื้อรถได้ หรือบางคนจะทำธุรกิจกิจการอะไรต่างๆ ก็ทายว่าจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปเนี่ยเป็น Hades Hades Death หมายถึงเกี่ยวกับแก๊สไฟเคมี บางคนก็เปิดร้านขายแก๊ส เปิดปั๊มน้ำมันหรือเคมี ของเน่าของเสียความทุกข์ความร้อน ความหมายของไพ่ใบนี้จะถูกโฉลกกับความทุกข์ความร้อน บางคนก็มีอาชีพเกี่ยวกับ งานประจำก็เป็นแพทย์เภสัชทันตแพทย์ทันตกรรม เพราะว่าวันนี้เป็นรูปกระดูกและฟัน หรือบางคนก็ เป็นอาชีพตำรวจ ตำรวจก็แจ้งความร้องทุกข์ เดทก็คือความทุกข์ ความหมายของไพ่ใบนี้ก็จะเด่นในเรื่องงานอย่างที่บอกไป ส่วนที่ไม่ให้โชคก็น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวครอบครัวความรัก สำหรับคนที่มาดูเรื่องความรักในช่วงเดือนมีนาก็บอกได้เลยเดทมาถึงจุดสิ้นสุดเหมือนปิดสวิตช์ในตำราเขาเขียนว่า shutdown อะไรประมาณนี้ ก็คือความหมายก็คือต้องสิ้นสุดยุติลง คือจากเป็นจากตาย หรือความรักก็ตกพุ่มไม้นั่นเอง ว่าเดทเป็นคนดวงแข็งดวงแรงหรือดวงกินคู่ มันเป็นไพ่ที่มาปิดตัวเราก็จะสามารถ ตัดสินใจทบทวนได้และหลายท่านจะความรักจะลงเอยยังไงถ้ามีเดทก็จบแน่ ส่วนไพ่ใบถัดไปก็เป็นไพ่ราชาถือถ้วยหรือเป็นไพ่ พ่อบ้านพ่อเรือน คนที่ได้ไพ่นี้ก็ส่วนมากก็ เป็นผู้ใหญ่ใจดี ดวงชะตาชีวิตก็บั้นปลายชีวิตก็สุขสบาย แล้วคนที่ได้ไพ่นี้สำหรับ ไพ่ที่มารองรับหรือไพ่ที่ขึ้นมาในอนาคตในตำแหน่งที่3นี่ก็ขึ้นมาในบ้านครอบครัวก็แสดงว่าที่บ้านก็สงบร่มเย็นดีส่วนไพ่ด้านข้างนี่จะเห็นว่าเป็นรูปดาบ ส่วนมากดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคอย่างเบอร์5นี่ก็อุปสรรคพอท้วมๆดาบหมายถึงการขัดแย้ง คือดวงชะตาเขาบอกคำเตือนล่วงหน้าก็เปรียบเสมือนดาบที่เราจะใช้ฟันฝ่าอุปสรรคคือจะต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยตนเองท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะเหนื่อยหน่อยชีวิตบางคนก็บอกกว่าจะได้อะไรมาก็ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวมาจากการสร้างตัวนั่นเอง ส่วนไพ่ใบถัดไปนี่ก็เป็น Strength Strength ซึ่งเป็นไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ เป็นไพ่ผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งสังเกตดูดีๆคือผู้หญิงกำลังลูบหัวสิงโตบางชุดก็ขึ้นไปแหกปากสิงโตผู้หญิงลูบหัวสิงโตก็เรียกดวงมีพลังอำนาจเหนือผู้ชายคือสิงโตเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายนั่นเอง เรียกดวงข่มผู้ชายจึงค่อนข้างจะหาคู่ยากหรือแต่งงานช้าด้านความรัก อย่างเร็วก็เฉียด30คือ28 29ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วถ้าได้ไพ่ Strength ขึ้นมาก็คือเป็น มีเขาเรียกว่ามีแฟนอยู่ก็ทายว่าแฟนจะหลงไหลตกอยู่ใต้อำนาจควบคุมได้ง่าย เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Strength ส่วนมากต้องดูแลตัวเองไพ่ด้านข้างตัวเรา เป็นผู้หญิงที่ต้องดูแลตัวเองส่วนอนาคตข้างหน้าในช่วงเดือนมีนาเนี่ยก็ทายว่าจะมีโชคลาภลาภลอยคือโชคลาภไม่หดหายคือมีเงินใช้ไม่ขาดมือเดินทางไกลก็จะได้ลาภใหญ่หรือจะดำเนินไปทิศทางใดก็ทายว่าจะประสบความสำเร็จในด้านการเงินการลงทุนจะเห็นว่าเป็นรูปมือลอยโผล่มาจากก้อนเมฆถือดาวหรือเหรียญตรงกลางดาวหรือเหรียญก็คือเงินทรัพย์ให้โชคทางด้านการเงินโดยเฉพาะบางท่านในช่วงเดือนมีนาเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงก็ ทายว่าแฟนเนี่ยจะ ซื้อแหวนเครื่องประดับมาให้อัญมณีเจวเวลรี่เพชรพลอยมีเกณฑ์ได้ของกำนัลจากคนรักส่วนด้านการงานนี่ก็จะดำเนินไปด้วยดีแสดงว่าช่วงเดือนมีนาเหมาะที่จะ รวมกลุ่มร่วมกันทำงานทายว่าจะดำเนินไปด้วยดีแบบแล่นฉลิวโลดฉลุยท่อนไม้3ท่อนท่อนไม้3อัน สัญลักษณ์ของเลข3คือความสำเร็จมีช่อมะกอกกิ่งรอเร็วมองไปข้างหน้าตรงเส้นขอบฟ้ามีเรือสำเภา ซึ่งเรือสำเภาหมายถึงการเดินทางความสำราญ การค้าการลงทุนก็ทายว่าจะดำเนินไปด้วยดีนั่นเองในช่วงเดือนมีนา ก็จะสังเกตเห็นมีไพ่ใบใหญ่ขึ้นมาเยอะ โดยเฉพาะคนที่จะทำงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการวางแผนออกแบบตราช่างก็หมายถึงความละเอียด รอบคอบผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้ก็จะมี ความยุติธรรมหรือมองเห็นอะไรที่ตั้งเป้าหมายอะไรก็เป็นไปตามแผนที่วางหรือออกแบบไว้คือจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในด้านอาชีพการงาน ก็จะเห็นว่าดวงการงานเนี่ยทายว่ารวมกลุ่มรวมหุ้นกันแล้วก็จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบวางระบบหรืองานที่เกี่ยวกับ สุขภาพเดทหรือประกันชีวิตประกันภัยไพ่เดทจะให้โชคผู้หญิงที่ได้ไพ่นี้ก็จะเด่นในเรื่องงานเป็นสาวออฟฟิศเป็นผู้หญิงทำงาน ก็ทายว่าดวงชะตาชีวิตเนี่ยเหมาะกับงานด้านเกี่ยวกับ Death ก็คือเคมีเกี่ยวกับแก๊สบางคนก็ทำธุรกิจการเดินทางขนส่งโดยเฉพาะมีไพ่ Chariot ขึ้นมาบางท่านก็เป็นทหารตำรวจเพราะ Chariot เป็นไพ่นักรบ ม้าศึกสังเกตดูเป็นตัวสฟิงค์ขาวดำก็หมายถึงการเดินทางของชีวิตเนี่ยมีพลังที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จได้ให้ควบคุมให้ดีเพราะว่าหมายถึงอารมณ์ฝ่ายดีฝ่ายชั่วอยู่ในตัวเดียวกันคนที่ได้ไพ่นี้เขาบอกดวงจริงๆแล้วดวงกำลังขึ้นความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมแต่ที่ไม่ให้โชคส่วนมาก Chariot นี่ก็จะไม่ให้โชคในเรื่องความรักงั้นในช่วงเดือนมีนาคมในดวงความรักก็เขาบอกอย่าไปจริงจังหรือฝันหวานให้มากนักเพราะไม่ค่อยเด่นนักประเภทรักโรแมนติกต้องโปรยเสน่ห์ไว้ Chariot ยังหมายถึงเกณฑ์มีเกณฑ์ชิงรักหักสวาทคือแย่งชิงหึงหวงกระชากเสื้อกระดุมขาดหรือความรักเขาบอกต้องไปแย่งเขามาอะไรเงี้ยประมาณนี้คือต้องแสดงความเป็นเจ้าของแสดงความครอบครองแต่โดยรวมแล้ว10ใบเท่าที่เปิดมาดูเนี่ย ไม่มีรูปถ้วยแบบความไม่มีถ้วยขึ้นมาเห็นเลยอย่างเป็นนี่เป็นก็เป็นถ้วย King of Cups เป็นไพ่ตัวแทนคือไม่มีไพ่ความรัก ให้เห็นเลยก็คือไม่มีถ้วยตัวแทนความรักที่ดีที่สุดก็จะเป็นถ้วยเบอร์1พบรักใหม่เบอร์2ก็พบคู่แท้3ถ้วยก็ความรักที่จะแน่นแฟ้นต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกันผลักดันให้แต่งงานได้แล้วก็10ถ้วยคือไพ่แต่งงานอันนี้10ใบไม่มีถ้วยขึ้นมาให้เห็นเลยก็ถ้ามาดูเรื่องความรักในช่วงเดือนมีนาก็ทายว่าไม่มีโชคเรื่องความรักแถมมีไพ่ Death ก็หมายถึงความรักต้องสิ้นสุดยุติลงเพราะ Death หมายถึงการปิดสวิตช์เหมือน shutdown นั่นเองก็คือ สิ้นสุดคือขาดสนิทนั่นเองหลายท่านถามว่าแฟนเก่าจะกลับมาคืนดีไหมอะไรเงี้ยก็ถ้าเป็น Death ก็คือไม่กลับมาแน่ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาชีวิตในการเฝ้ารอหรือจงรักภักดีรอคอยนั้นเราอ่านหรือดูดวงชะตานี้เพื่อจะได้เป็นเครื่องช่วยประกอบการตัดสินใจได้วางแผนชีวิตถูก ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในการดูดวงชะตาโดยใส่ผ่านไพ่ยิปซีพบกับผม MINKGIPSY TAROT ได้ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนพบกัน ในคลิปหน้าสวัสดีครับ